สวัสดีค่ะ ชาวราศีพฤษภขอต้อนรับเข้าสู่ช่องดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ เรามาอัปเดตดวงชะตานะคะ ประจำเดือนสิงหาคมนี้กันนะคะ ช่วงนี้โควิดระบาดหนักมากๆเลย ดูแลรักษาสุขภาพกันด้วยนะคะ ขอให้คนไทยทุกคนผ่านนะคะ ประสบการณ์ <laughs> อ่านไม่ค่อยจะดีนักตรงนี้นะคะ ผ่านไปด้วยกันทุกๆคนเลยนะคะ โอเค เรามาดูนะคะ ดวงชะตาของคุณภายในเดือนสิงหาคมนี้กันค่ะสำหรับนะคะชาวราศี พฤษภนะคะในช่วงเดือนนี้ จริงๆชาวราศีพฤษภโดดเด่นมากๆเลยนะในเดือนนี้ถ้าคุณจะเริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆดูว่านะคะจะมีความก้าวหน้าเติบโตได้ดีมากๆแล้วก็เห็นเงินด้วยนะคะเป็นไพ่นะการเริ่มต้นการเติบโตนะคะเราก็เป็นต้นไม้แห่งเหรียญนะเป็นต้นไม้แห่งการเติบโตงอกงามเลยเพราะฉะนั้นแต่ว่ายังเป็นตำแหน่งไพ่อนาคตนิดนึงนะเพราะฉะนั้นนะคะอืมในปีนี้นะคะหลังจากเดือนนี้ไปแล้วเนี่ยถ้าคุณจะเริ่มต้นทำธุรกิจธุรกรรมใดๆคุณดูว่ามันดีมากๆเลยสามารถที่จะเติบโตแล้วก็ทำเงินที่คุณได้ปังมากๆไพ่เดอะซันมาด้วยคือดีมากจริงนะคะควีนถือไม้อีกนะน่าจะเป็นงานที่นะคะคุณทำออกมาได้ดีมากๆจริงๆนะหมายถึงตัวคุณเองก็เก่งด้วยนะคะไม่ใช่ว่างานดีอย่างเดียวตัวคุณก็ทำผลงานออกมาได้ดีแล้วก็ปังมากๆแต่ข้อเสียคืออะไรคือเครียดนะคะงานตรงนี้ค่อนข้างจะเครียดมากนิดนึงนะสำหรับชาวราศีพฤษภก็สู้ๆนะคะส่วนปัญหาเรื่องงานก็โดดเด่นมากๆเลยเรื่องของการติดต่อสื่อสารนะคะจะมีปัญหามากๆทำให้ปวดหัวเพราะฉะนั้นเรื่องที่เครียดนี่แหละก็จะเป็นเรื่องของการสื่อสารนั่นเอง ซึ่งบุคคลที่ควรระวังมากถึงมากที่สุดก็คือชาวธาตุลมนั่นเองนะคะก็จะเป็นชาวราศีกุมเมถุนตุลเพศชายนะคะนะเป็นคนตรงคนชัดเจนนี่แหละแต่คุยกันแล้วจะมีเกณฑ์ที่มีปัญหาแล้วทำให้ต้องเครียดหรือว่าจะทำให้ปวดหัวสูงมากๆเลยเพราะฉะนั้นถ้าจะต้องดีลสื่อสารอะไรกับใครในช่วงเดือนนี้นะคะที่เป็นคนธาตุลมต้องระวังมากๆเลยนะแต่ใครที่มีงานอยู่แล้วเดี๋ยวคุณจะมีทางเลือกในเรื่องของโปรเจกต์ใหม่ๆที่มันดูดีมากๆนะคะมากจริงๆแล้วก็นะคะใครที่ยังว่างงานอยู่ก็โอเครอเลยนะเดี๋ยวจะมีทางเลือกในเรื่องของงานใหม่ๆอะไรใหม่ๆเข้ามาในช่วงเดือนนี้ได้แล้วนะคะโอเคนอกจากคนธาตุลมแล้วเนาะที่มีเกณฑ์จะมีปัญหากันอะไรกันเนี่ยก็จะมีลักษณะ คนธาตุน้ำกับคนธาตุไฟที่เข้ามาทำให้เราลำบากใจด้วยนะธาตุน้ำก็จะเป็นชาวราศีเมษสิงห์ธนูขอโทษค่ะชาวธาตุไฟนะคะเมษสิงห์ธนูและชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกธาตุน้ำเพศหญิงธาตุไฟผู้ชายที่จะเป็นเหตุทำให้เราหนักใจ ลำบากใจนะเกี่ยวกับเรื่องของการงานนั่นเองนะคะ คือตัวงานหรือตัวคุณเนี่ยกุ้งว่าโอเคเลยแต่ส่วนใหญ่ถ้าเท่าที่เห็นเนาะปัญหามาจากคนอื่นทั้งนั้นเลย สิ่งที่โดดเด่นอีกอย่างนึงเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยเป็นแบงก์ดอลลาร์ที่โปรยลงมาเลยเป็นไพ่ต่างชาติทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นน่ะอะไรที่ข้องเกี่ยวกับโลกออนดาออนไลน์นะคะ คือดีและปังมากและเติบโตได้ด้วยเชียร์เลยนะนะคะชาวพฤษภถ้าจะทำธุรกรรมธุรกิจใดๆอะไรที่เกี่ยวกับออนไลน์คือดีมาก แต่ถ้าคุณจะเป็นทำเป็นงานประจำหรืออะไรพวกนี้ก็ต้องเป็นบริษัทที่ข้องเกี่ยวนะคะกับต่างชาติต่างภาษานิดนึงนะอาจจะมีเจ้าของเป็นคนต่างชาติหรือต้องติดต่อกับต่างชาตินะคะเราจะปังนะคะแล้วก็เขาเรียกว่าอยู่ยาวๆนะได้ด้วยนะคะมีการเติบโตในระยะยาวดูดีเงินดีนะคะส่วนเรื่องของการเงินก็เช่นกันนะการเงินเห็นว่านะคะใครนะที่เครียดเกี่ยวกับเรื่องปัญหาทางการเงินอยู่นะคะนะการเงินหลังจากนี้ไปจะดีขึ้นแล้วอะนะแปดไม้อีกมะมันมีการเติบโตในเรื่องของการเงิน นะคะสิบเหรียญเข้ามาเขาเรียกว่าเงินที่คุณใช้หมุนเวียนเนี่ยมันจะเยอะขึ้นโตขึ้นนะคะหรือใครที่ดีลติดต่ออะไรเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองไว้ก็จะสำเร็จนั่นหมายความว่าคุณกู้เงินนะคะคุณก็จะสำเร็จได้เงินก้อนเป็นกอบเป็นกำได้นั่นเองนะคะเงินก็คือจะดีขึ้นแต่อีกเรื่องนึงที่ต้องระวังก็ให้ระวังมีปัญหากับคนอื่นเกี่ยวกับเรื่องเงินน่ะคือช่วงนี้อยากให้ชาวราศีพฤษภระวังเรื่องคำพูดมากๆเลยคำพูดของเราเลยนะไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานเรื่องเงินเลยอ่ะมันจะเป็นเหตุให้นำมาซึ่งการมีปัญหากับคนอื่นหรือทำให้เราต้องเครียดเพราะฉะนั้นจะพูดอะไรอย่าพูดจาคลุมเครือนะคะนะหรือว่าอย่าพูดอะไรที่ มันจะเป็นผลลัพธ์ให้เราแบบ ต้องเครียดเองภายหลังอ่ะเราจะต้องรู้แล้วล่ะนะคะอย่าประมาทกับการพูดนะคะหรือการสื่อสารใดๆนั่นเอง เรื่องการเงินนะคะก็ประมาณนี้จริงๆเกณฑ์การเดินทางก็โดดเด่นกันนะแต่ก็ต้องรอก่อนนะคะยังไม่ถึงเวลาอืม แล้วก็เรื่องที่ไม่สบายใจเรื่องเครียดนะคะเกี่ยวกับเรื่องเงินเงินทองทองก็เห็นว่าจะผ่านไปได้นะคะส่วนเรื่องของโชคลาภค่ะโอเคโชคลาภของคุณโดดเด่นหรือเปล่า อืม The Devil นะคะแล้วก็ The Death เลยนะ อ่าจริงๆใครที่นะคะบนบานศาลกล่าวเกี่ยวกับเรื่องของโชคเนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะได้โชคแต่คุณอย่าลืมที่จะแก้บนใครได้แล้วขอแล้วได้แล้วค่ะนะไพ่ทวงแล้วนะคะอย่าลืมไปแก้บนด้วยนะหรือสองนะคะถ้าคุณอยากจะมีโชคมีดวงคุณต้องขอนะคะเจ้าที่เจ้าทางแล้วคุณจะมีโชคแต่คุณก็ต้องระวังเรื่องของการ เขาเรียกว่าได้มา แล้วก็เขาเรียกได้มาไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วย หรือได้มาแล้วก็ถูกเอาเปรียบหรือเสียเปรียบได้เหมือนกันน่ะ มันยังเป็นโชคที่ดูยังไม่เต็มที่สักเท่าไหร่นะคะ โอเค เรามาดูนะคะ ความรักกันบ้างดีกว่า ความรักนะคะของชาวราศีพฤษภนะคะ คนโสดค่ะ คนโสดก็นิดนึงนะ ความรักเอาจริงๆก็ อืม แอบปวดหัวอยู่เหมือนกัน <laughs> นะคะ ดูยังอึดอัดใจอะนะคะ อย่างอันนี้ก็ชัด มีคนเข้ามาคุย เหมือนจะเป็นห่วงใย เหมือนจะเข้าใจกันอยู่ แต่ทำไมคุยแล้วมันมีความอึดอัดใจอะ เพราะมันยังมีความระแวง ความกังวลใจอะไรบางอย่าง ทำให้การคุยมันยังอึดอัด เนี่ยมีแต่ไพ่ความอึดอัดใจทั้งนั้นเลย เพราะฉะนั้นการที่ คุณคุยคุยกับใครอยู่ในช่วงเนี้ยนะ ดูแล้วยังคุยแล้วยังเครียดยังอึดอัดยังมีความไม่สบายใจในการคุยเกิดขึ้น แต่ถ้ามากกว่านั้นหมายถึงก็ต้องระวังคำพูดด้วยการคุยกันมันอาจจะแบบนอกจากอึดอัดแล้วมันจะกลายเป็นแบบคุยแล้วทะเลาะกัน ไม่เข้าใจกันได้อีกนะ แต่ไพ่เชียร์ใครไพ่เชียร์คนใหม่ที่จะเข้ามา เขาบอกว่าคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆคนใหม่ๆที่จะเข้ามาคนนี้แหละที่ดูโอเคนะ ถ้าใครมีคนคุยอยู่แล้วดูไม่ work เลยปัญหาเยอะปวดหัวมากรอค่ะ เดี๋ยวคุณจะมีทางเลือกใหม่ๆที่เข้ามาแล้วมีดูว่ามีโอกาสพัฒนาความสัมพันธ์และไปต่อได้สูงมากด้วยนะคะไพ่ค่อนข้างจะเชียร์คนใหม่ที่จะเข้ามามากเลย ส่วนภาพความรักนะคะของคนที่มีคู่แล้วนะ สำหรับคนที่มีคู่นะคะ คนที่มีคู่ก็ช่วงนี้นะ โอเคนะสำหรับคนที่มีครอบครัวแล้วก็จะเป็นช่วงเวลาที่ต้องดูแลกันล่ะนะคะ ดูแลห่วงใยใส่ใจกันนะ จริงๆก็ให้ให้น้ำหนักคนในครอบครัวหรือคนที่รักและเป็นห่วงเราเนี่ยมากที่สุดนะ อย่าหูเบานะคะ รับฟังอะไรมาอย่าหูเบาหรือเชื่ออะไรง่ายๆนะ ให้ดูสิ่งที่เห็น สิ่งที่เห็นสิ่งที่สัมผัสได้จากคนรักหรือคนในครอบครัวนั่นแหละมันแท้ทรูที่สุดละนะ มันมีเกณฑ์ที่อาจจะแบบรับฟังคำพูดของคนอื่นมา หรือว่ามีปัญหาจากคนอื่นที่ทำให้เรากับคนในครอบครัวมีปัญหาการทะเลาะกันแล้วทำให้เครียดได้ เพราะฉะนั้นต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ โอเค เรามาดูเรื่องของสุขภาพกันบ้างนะ ช่วงนี้นะ ชาวราศีพฤษภนะคะ สุขภาพของคุณคุณนะ เป็นยังไงบ้างนะคะ ก็นิดหน่อยละนะ ไม่เห็นนะคะว่าจะป่วยหนักๆหรืออย่างไรสักเท่าไหร่นะ แต่จะมีลักษณะในเรื่องของ เอ่อ เขาเรียกว่านะ เจ็บป่วยบ้างนะคะ ระวังปัญหาเกี่ยวกับหนึ่งเรื่องของสายตานะคะ สายตาจะมีปัญหาเกี่ยวกับมือและแขนนะคะ ที่จะมีปัญหาด้วย แต่ก็เป็นโรคที่คุณสามารถรักษาได้นะคะ คำว่ารักษาได้หมายถึงอาจจะไม่ต้องถึงขั้นที่จะแบบต้องไปหาหมอเข้าโรงพยาบาลก็ได้ อืม กินยารักษาดูแลตัวเองนะคะ ก็ได้ ก็หายได้แล้วนั่นเองนะ โอเค เรามาดูนะคะ ไพ่อยากแนะนำ อยากบอก อยากเตือนอะไรคุณคุณกันนะคะ สำหรับไพ่คำแนะนำอ่ะ ไพ่ก็ยังไปเน้นหรือไปชี้ชัดเด่นในเรื่องของการเริ่มต้นงานใหม่อะไรใหม่ๆมากๆจริงๆนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งใดๆที่คุณพยายาม กุ้งว่าบางท่านบางคนอ่ะมี plan แล้วก็แบบจะเริ่มลงมือทำหรือว่าเริ่มแบบเห็นภาพเห็นทางแล้วก็ได้ เพียงแต่มันยังไม่ชัด เพราะฉะนั้นเดือนนี้มันจะมีความชัดในสิ่งที่คุณพยายามทำหรือคุณเริ่มลงมือทำไปแล้วนะคะ มันเห็นความชัดเจนขึ้นมันเกิดจากตัวคุณนั่นแหละที่เริ่มพยายามจะทำมันให้สำเร็จ หรือถ้าคุณยังไม่ได้เห็นลู่ทางอะไรเลย คุณต้องพยายามนะ มันเป็นการเริ่มต้นหรือเป็นทางเลือกที่มันไม่ได้เข้ามาง่ายๆ มันเป็นลักษณะที่ไม่ได้มีใครมา offer ให้ แต่เป็นเราที่ต้องพยายามที่จะไขว่คว้าหรือหามันมา แล้วซึ่งเราจะได้มัน แล้วมันก็ดีด้วยอ่ะ อืม เพราะฉะนั้นช่วงนี้ลองพยายาม active ตัวเองหน่อยนะคะ สถานการณ์มันอาจจะไม่ได้เอื้ออำนวยหรือไม่ได้เป็นใจนักอ่ะ ยังติดพายุฝนอยู่เลยนะ แต่เนี่ยความใฝ่รู้ความศึกษาหาข้อมูลความพยายามความ active action ของเรานี่แหละ มันจะทำให้เรานะคะ ได้ในสิ่งที่ต้องการ ได้ในคำตอบ ได้ในความชัดเจนนั่นเอง แต่ทุกสิ่งทุกอย่างก็ต้องอยู่บนความไม่ประมาทด้วยนั่นเองนะคะ โอเค ดูบทสรุปภาพรวมกันบ้างนะ เป็นอย่างไรบ้าง ไพ่บอกว่าเรื่องของการเรื่องของคนช่วยเหลือช่วงนี้ยังไม่ค่อยโดดเด่นเท่าไหร่น่ะ มันมีความสะดุดติดขัดเข้ามานะคะ ความสะดุดติดขัดหมายถึงอะไร คนที่เขาคอยช่วยเหลือคุณอะไรคุณน่ะ เขาก็ยังรักและเป็นห่วงคุณเหมือนเดิมแหละ แต่กุ้งว่าตัวเขาเอง <laughs> อาจจะยังมีความติดขัดหรือไม่สะดวกในเรื่องของการช่วยเหลือได้สักเท่าไหร่ในช่วงนี้นะคะ อืม ไม่ช่วยเหลือไม่ได้แปลว่าไม่รักแล้วก็ไม่ห่วงนะ ไม่ต้องคิดมากหรือกังวลใจไปรอก่อน เดี๋ยวเขาก็กลับมาช่วยคุณอยู่ดีไพ่ชัดจังเลยนะคะไพ่บอกรอไม่ต้องนอยนะ เดี๋ยวเขาก็จะมีการกลับมาดูแลช่วยเหลือเราอีกนั่นแหละสำหรับคนที่เคยดูแลกันหรือว่าช่วยเหลือกันอยู่นั่นเองนะคะ ส่วนเรื่องของการงานอย่างที่บอกการเริ่มต้นอะไรใหม่ๆมันโดดเด่นมากจริงๆ แต่ต้องรอก่อนเพราะยังอยู่ตำแหน่งอนาคตคำว่าอนาคตก็อาจจะหมายถึงเป็นช่วงปลายเดือนเป็นต้นไปหรือว่าเดือนหน้าก็ได้นะคะอาจจะมีเลทไปหน่อยนะ แต่น่าจะได้คุยได้รู้ชัดเจนและเรื่องการเงินงานงานก็พอกันแต่ช่วงนี้คุณดูเครียดแล้วก็กังวลเยอะจังเลย คืออย่างที่บอกเลยความเครียดความกังวลตรงเนี้ยให้ระวังมันจะส่งออกมาทางคำพูดแล้วมันทำให้เรามีปัญหากับคนอื่นนะ ก็ต้องระวังด้วยนะคะ เรื่องของความรักนะ อย่างที่บอกเลยมีคนคุยแต่ตัวเราอะนอยเยอะ นอยเยอะกังวลใจยังไม่สบายใจ เพราะฉะนั้นรอถ้าคนที่คุยอยู่ตอนนี้ไม่สบายใจ รอคนใหม่ค่ะ น่าจะคุยรู้เรื่องกว่านี้นั่นเอง โอเคค่ะ อันนี้ก็จะเป็นภาพรวมเนาะพื้นดวงของชาวราศีพฤษภนะคะ แต่ยังไม่พอ เพราะเราจะต้องทำบุญเสริมดวงกันด้วยนะ จะได้เฮงๆปังๆ แล้วก็ผ่านเรื่องแย่ๆนะคะ ไปได้ด้วยดีนั่นเอง ทำบุญอะไรนะคะ ที่จะส่งเสริม ได้ดีที่สุด จริงๆแล้วไพ่ก็บอกว่านะคะหนึ่งเลยนะ ให้คุณถวายนะคะ ดอกไม้เนี่ยภาพชัดมาก ให้ถวายดอกไม้ให้กับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ ก็คือพระประธานในบ้านนี่แหละง่ายที่สุดนะคะ ถวายดอกไม้ให้พระประธานในบ้าน ถวายดอกไม้ ถวายน้ำนะคะ ให้กับพระประธานนะคะ ในบ้านหรือไปไหว้พระไหว้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุณนับถือ แต่ที่สำคัญเลยคุณต้องการจะขอพรได้นะขอพรเรื่องเงินเรื่องงานคุณต้องเปล่งเสียงดังๆต้องพูดออกมาให้ท่านรับรู้นะคะ แล้วคุณจะได้ แต่จะเด่นเรื่องความรักอันจริงๆก็ยังไม่ได้เด่นนักนะ จะไปเด่นเรื่องของเงินงาน แต่ความรักก็จะเด่นเด่นในประมาณนึงไม่เด่นมาก จะเด่นในลักษณะที่แบบเออมีการกลับมาดีกันมีคนดีๆเข้ามาลักษณะประมาณนี้ได้ด้วย โอเคค่ะ ขอบคุณชาวราศีพฤษภมากๆเลยนะคะ ที่รับฟังคลิปนี้นะ หวังว่าจะเป็นประโยชน์ให้นะคะ มีเรื่องอะไรไม่สบายใจ ทักไลน์มาคุยกันนะที่ Line at K U N G C H A E นะคะ ขอบคุณทุกๆท่านเลยที่ติดตามกันมาตลอดๆนะคะ ขอบคุณมากๆจริงๆ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย
ขอบคุณค่ะที่ติดตามรับชม channel ดูดวงกับกุ้งแช่นะคะ อย่าลืมกด subscribe เนี่ยที่ปุ่มด้านล่างนี้นะ แล้วก็อย่าลืมที่จะเข้าไปดู playlist ด้วยนะคะก็จะมีคลิปต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Pick a Card หรือว่าคลิปตามราศีให้ดูนะคะ ขอบคุณมากๆเลยที่ติดตาม ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย